สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม Mink OverALL Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับโช้คหลังเจ้า X max ของผมนะครับ นั่นก็คือโช้ค RCB V-D Series นะครับ ตัวปรับ สาม จุด ตรงรุ่นเจ้า X max นะครับ ความสูง สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมครับ อันนี้ผมขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยหนักอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม กิโลนะครับ ส่วนภรรยาเนี่ยจะหนักอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กิโลนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ จากการใช้งานมาครับ ผมรู้สึกได้นะครับถึงความเปลี่ยนแปลงที่ต่างจากโช้คเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยก็คืออาการแข็งเกินไปเมื่อขี่คนเดียว และอาการย้วยเกินไปเมื่อมีคนซ้อนนะครับ อาการแข็งเกินไปในโช้คเดิมเนี่ยหลายๆครั้งนะครับที่ผมคือเวลาเราเหินคอสะพานตกหลุมหรือผ่านลูกระนาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งถ้าเรามาเร็วเกินไปหรือ ชะลอความเร็วไม่ทันเนี่ยหลายๆครั้งตัวผมมักจะกระเด้งออกจากเบาะนะครับก้นนี่ลอยออกจากเบาะขึ้นมาหลายๆครั้งนะครับ ในส่วนของการซ้อนสองนะครับซ้อนกับภรรยาเนี่ยเวลาผ่านพื้นผิวถนนในลักษณะเดียวกันเนี่ยโช้คจะมีอาการย้วยนะครับก็คือเหมือนผ่านมาแล้วเนี่ยแทนที่จะซับแรงกระแทกคืนตัวแล้วหยุดอยู่แค่นั้นมันกลายเป็นว่ามีอาการเด้งดึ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 งต่อไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่เจ้า RCB ครับตัวนี้เนี่ยอันนี้ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับคือค่าเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับแกะกล่องมาเป็นแบบไหนก็แบบนั้นเลยผมได้ทดสอบขี่ในครั้งแรกเนี่ยกับสภาพถนนเดิมๆที่แบบโอ้โหผ่านมาเนี่ยเกงรอแล้วนะฮะเกงรอเลยว่าเด้งไหมจะเด้งไหมผลปรากฏครับคือไม่เด้งเลยนะครับตัวผมนี่ อาการตัวกระเด้งออกจากเบาะเนี่ยแทบจะไม่มีอีกเลยนะครับในส่วนของการซ้อนสองคนครับเวลาผ่านลูกระนาดคอสะพานอะไรอย่างเงี้ยพอลงมาปุ๊บโช้คมีการคืนตัวแล้วหยุดอยู่แค่นั้นจะไม่มีการเด้งดึงดึงดึงต่อไปอีกสักพักเหมือนของโช้คเดิมนะครับอันนี้ผมถือว่าเออมันแบบเกินคาดเนาะแบบราคา หกพัน กว่าบาทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโช้คที่จะมาเสริมอัปเกรดให้เจ้า X max ที่รักของพวกเรานะครับแบรนด์ RCB หรือ Racing Boy เนี่ยก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับในงบที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโช้คมาเปลี่ยนให้เจ้า X max อยู่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ